ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ Honda ครับกับงาน Bangkok AutoSalon สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ข้างหลังแล้วนี่คือไฮไลท์ของงานเลยนะ พระเอกเลยนะ คือ Civic Type R ตัวนี้นะครับ นำเข้ามาให้จองในงานด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะได้กันตอนไหนนะครับ ใครต้องรีบมาสนใจต้องรีบมาจองรีบมาลงทะเบียนจองนะครับ มีใบจองไว้เดี๋ยวนี้ได้เลย รีบมาดูใบจองกันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวในบูธของ Honda จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
และนี่ก็คือ Honda Civic Type R นะครับ
ครับ
นี่คือหลายคนใฝ่ฝัน
ใช่ แล้วก็
อยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของ
ที่จองไว้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าบอกเลยว่า
แต่ว่า
ครอบครองยากมาก
โอกาสมาแล้ว จองไว้ก่อน คุณจะจองที่นี่นะครับ
ใช่รีบมาจองไว้
หรือในเว็บไซต์ของ Honda
นะฮะ
หรือที่โชว์รูม Honda ศรีอยุธยา
ครับ
Honda ถนนศรีอยุธยามีอยู่โชว์รูมหนึ่งโชว์รูมนั้นเป็นของ Honda นะ
ใช่มีคิวรูม
ไปจองได้ที่นั่น
ครับ
จองไว้ก่อนโควต้าเนี่ยทาง Honda ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะได้รถเมื่อไหร่
ว่า จะได้กี่คันหรือว่าจะได้เมื่อไหร่
และคุณจะได้กี่คันแต่ว่าจอง
นะ
list ไว้ จองไว้ได้เรื่อยๆ มีรถส่งมอบ
แต่ แต่ใครที่ไม่คิดจะจองหรืออยากจะจองมาดูตัวจริงได้เลย ในงานก็มีนะครับ
ใช่ หรือว่าใครที่แต่ง Civic เป็น Type R ก็มาดูไว้อ่านะ
ก็มาดู ครับ
นี่ก็คือเราเคยให้ดูหลายรอบแล้วนะ คันนี้ แล้วก็พี่โอ๊คไปขับแล้วด้วยนะ
นะฮะ
มีให้ทดสอบแล้วนะครับ ดูภายในไหม นี่ นี่ เป็นไงฮะ โอ้โห
ก็ยังคงคอนเซปต์ของ Type R นะครับว่าต้องเป็นดำและแดงนะครับ
เบาะแดง
นะ
พรมแดง
แล้วก็
เดินด้ายแดง
ไฟ ambient สีแดงนะ
สุดยอด ภายในมันก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน แต่ว่าเน้นก็จะเป็นแบบเรื่องของแต่เบาะอะสิ่งที่แตกต่างอะคือเบาะชัดเจนมาก เบาะคู่หน้าที่ไม่ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ข้างหลังคู่หลังเนี่ย
ครับ เป็นสีดำเดินด้ายแดง
แล้วมันต่ำพี่กวาง เบาะตรงนี้มันต่ำตรงเนี้ยมันต่ำๆนั่งปุ๊บคนนั่งเนี่ยมันก็จะแบบ
อือฮึ มันอยู่ในจุดตำแหน่งที่
อ่า
ต่ำของตัวรถ
เหมือนแบบว่า center of gravity การนั่งก็ต่ำลงไปอีกนะครับ เบาะเนี่ยมันจะดูสปอร์ตมาก
แล้ว
belt แดงมีที่วางแก้วมัน
นี่เบลแดงด้วย
ไม่เหมือนกับ Civic ปกติ
อ่ะดูที่ที่วางแก้วจะไม่เหมือนนะ อันนี้คือวางอยู่ตรงเบาะเลย
รถตัวปกติไม่มีแบบนี้
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ก็เนี่ยความแตกต่างจุดที่มันแตกต่างแต่ไอ้ภาคภาย part ภายนอกเนี่ยผมว่ามันหาง่าย มีคนทำแต่ว่าถ้าอยากได้ตัวจริงจองจองไว้
ครับ ต้องมาต้องมาจองไว้
ราคาสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท
ครับ
นะครับ คุณจะได้ตัวแท้เลย
ตัวแท้
ประกอบที่ญี่ปุ่น
ใช่
แล้วก็ส่งเข้ามานะครับเปิดดูเครื่องยนต์หน่อยเครื่องยนต์เครื่องยนต์เปิดฝากระโปรงให้หน่อย
ไอ้แล้วก็มาดูขุมพลังของ Civic Type R ตัวนี้
นะฮะก็มันอาจจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนนะที่มันไม่เหมือนกับตัวปกตินะครับก็อย่าง
ครับ
aero part ที่วิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวดักอากาศเข้ามา
ดักลมเข้ามาแล้วก็ลงนี่นะครับ
ตรงนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะนี่คือเป็นซีลเนี่ยปิดกับฝากระโปรง
อ่าตัวนี้คือติดเลยแนบก็มีช่องแค่นี้ลมเข้านี่ปุ๊บลงไปเลยตัวนี้ก็
พออ่าลงมาเข้านี่ปุ๊บลงมาตัวนี้ก็คือมีเข้ากรองอากาศแล้วก็มีตัวดักน้ำ
ครับ
อย่าลืมนะบ้านเราเนี่ยว่าฝนตกน้ำท่วมถ้าน้ำเข้ามาลึกเนี่ยดูดเข้าไปก็เรียบร้อยแต่ว่าอันนี้มีดักน้ำก็คือถ้าน้ำเข้า
น้ำ ใช่
ปุ๊บเครื่องจะดับนะครับจะ save ไว้นะครับ
ครับ อัน นี้ก็เป็นเครื่อง เค ยี่สิบ ปกติอยู่แล้วนะของเขาแต่ว่าแรงม้าอยู่
อ่า
สามร้อยยี่สิบ แรงม้า
เทอร์โบด้วยนะมีเทอร์โบด้วยอ่าปิดลงมาหน่อยดิอยากให้ดูว่าตรงนี้นะครับมีตัวดักอากาศตรงนี้
ครับ อืม
นี่นะฮะตัวนี้เห็นไหม
ครับนะ
ตัวนี้ก็คือจะเอาลมร้อนจากตรงนี้ ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ครับระบาย
ลมร้อนที่มาจากพัดลมนี้ขึ้นมานี่ ออกนี่เลยปึ๊บออกมา ก็ก็ ถือว่า ได้ได้เรื่องของ
การ
พลศาสตร์เอามาเอาความร้อนออกจากห้องโดยห้องห้องเครื่องใช่
ครับระบายความร้อนแล้วก็ ก็พัดออกไปเลยนะครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องเทอร์โบที่มีความร้อนสูง
ช่วยระบายความร้อนของเครื่อง อืม
อืม
ล้อก็ขนาดมากับ สิบเก้า นิ้วเลยนะ โอ้ บิ๊กบึ้ม
แม็กสิบเก้านิ้วคือได้มาแบบนี้ไม่ต้องแต่งแล้วครับ สามล้านเก้าไม่ต้องแต่งอะไรแล้วขับแม่งอย่างเดียวแล้วคันนี้นะเท่สุดแล้ว
ขับ ขับไปโชว์เพื่อนอย่างเดียวตอนนั้นเติมน้ำมันโชว์เพื่อนอย่างเดียวตอนนี้
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ยผมจะโอนที่ไหนได้โอนที่ทุกขนส่งมาดูคันนี้ผมอยากแนะนำอีกหนึ่งคันครับนี่ นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ Accord นะครับ Honda Accord อี เอช อี วี ตัวใหม่เลยนะครับที่บอกว่าไปทดลองขับกันมาแล้วอะไรมาแล้วเนี่ยนะ ก็คันนี้นะครับบอกเลยว่า Accord ตัวนี้ขับดีมากๆนะครับและพอมางาน Auto Salon มันจะ standard ไม่ได้
อ่าอันนี้ก็มาครับชุดแต่งของ Modulo รอบคันนะครับกับล้อ
part เนี่ย part ใน Modulo หมดเลย
อ่าของ part เนี่ยเป็นชุดแต่งของทาง Honda เขาเองเลยครับแต่ว่าชุดล้อเนี่ยเอามาจาก
Modulo อ่า ล้อนี่เป็น Mugen
Mugen นะครับ
นะครับแล้วก็สีนี่เป็น
มากับ
wrap นะไม่มีสีนี้ขายนะครับ แต่งเป็นแนวทางให้ดูให้ชม
อันนี้ แต่งเพื่องานนี้โดยเฉพาะฮะ
ใช่ให้โชว์นะฮะว่าเฮ้ยนี่ถ้าคุณขับ Accord มันก็ไม่ได้ดูแบบป๋ามากนะนี่ยังวัยรุ่นนะครับ
อ่ายังวัยรุ่นนะครับนี่
นี่วัยรุ่นนะ
ล้อ ขอบสิบเก้านะครับกับยาง สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า
ใช่ถือว่า
ก็เต็มเต็ม
แล้วมัน part part มันดูสวยนะ
ฮะ
มันไม่ได้ดูแบบเวอร์วังนะดูดีดูดีแล้วก็ wrap สติกเกอร์ใหม่หลังคาดำ
คือลายนี้ไม่ได้ดูแก่และไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่ไม่ดูเป็นวัยรุ่นดูกลางๆเหมาะกับตัว
ได้อยู่ได้อยู่
ของ Accord เลยนะ
นะครับ ตรงรุ่นออฟเซ็ตได้นะ ไม่ล้นออกมานะครับ นะจัด fitment ดีมากถือว่าสวยมาก แล้วก็รถมันนุ่มด้วยแล้วก็แบบมันมันมันไม่กระด้างขับดีขับดีมากๆเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับอีกคันหนึ่งนะที่ผมอยากให้ดูเลยนะพี่กวางคันนี้นี่ผมแบบ เอช อาร์ วี คันนี้ดูลงตัวมากผมว่าถูกใจวัยรุ่นเยอะเลยล่ะ
อ่าอันนี้จัด
นะครับนี่คือ เอช อาร์ วี ที่ ใส่ชุดแต่ง Mugen ทั้งคัน
ทั้งคันรวมทั้งล้อทั้ง part ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเป็น Mugen หมดเลยนะเอามาแต่งนะ
ใช่ อันนี้ก็คือ
อันนี้คือ สั่งของมาแต่งนะแล้วก็ มันอันนี้คือ ทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ คือเพื่อนๆหรือว่าใครที่มาดูปุ๊บเอ้ยผมชอบผมจองแบบนี้
ไม่ได้ก็คือ
ไม่มี ไม่มีนะครับอันนี้คือคุณสามารถสั่งเองได้
สั่งเองได้ครับนี่ดูก็มี
เออ
Mugen นะครับนี่ก็เรามีชิ้นท้ายนะครับนี่
อันนี้คือชิ้นล่างชิ้นล่างมาประกบใช่ไหมชิ้นล่างมาประกบนะครับ
ใช่ ก็คืออันนี้ชุดแต่ง Mugen รอบคันนี่ก็มี
นี่ ชิ้นนี้
ชิ้นนี้นะครับ
ชิ้นนี้
ชิ้นนี้
นะนี่แล้ว Mugen ชิ้นนี้ครับนี่ Mugen มันจะไม่เหมือนใครมันจะตรงนี้มันจะต่อกันนี่ตรงนี้ ทุกรุ่น Mugen หน้าหลังตรงนี้จะต้องมีตรงนี้สอดต่อกันมา
นี่ครับมีแม้กระทั่งตรงนี้นี่ตรงที่ที่
นะครับ นี่ชิ้นล่างนี้ก็สวย
เปิดประตูตรงนี้เราจะเป็นรอยตรงนี้ที่เปิด
ผม
นี่มีนี่นี่ครับตัวครอบกระจก มองข้าง
อันนี้มันช่วยเรื่องอากาศนะ เฮ้ยตรงนี้มันมีป่าวะ
ไม่มี
เอามาติดใช่ไหม
เนี่ย Mugen เนี่ยเนี่ยของ
เอามาติดใช่ไหม
Mugen ที่เนี้ย
ใช่เหรอ
นี่ไง
อ๋อเหรอเอ้ยแม่งเท่ว่ะชิ้นนี้ เอ้ยเหมือนอายแชโดว์
มาร์คมาร์คมาร์คครับ
นะ อามาฮะนี่มาดูด้านหน้าข้างหน้ามันดูเท่มากเลยนะ
อ่า อ่าครับ
นะครับ
ก็เป็นชุดแต่งของ
เฮ้ยผมชอบชิ้นนี้ผมชอบชิ้นนี้
Mugen หมดเลย ชิ้นนี้ก็
มีไอมีอายแชโดว์ตรงนี้ด้วยนะ
ดูมีมิติ
ใช่ดูดู
ชิ้นนี้ก็เหมือนแบบ
ดูไฟมันลึกนะ
มาร์คมาร์คสครับแผ่นรองใต้ตาดำ
แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นหน้าชิ้นนี้นะ
แล้วก็สเกิร์ตล่างทั้ง
รวมไปถึงสเกิร์ตล่าง ทั้งแผงเลยอ่ะ
ทั้งชุดเลย คือคันนี้คือรอบคันเนี่ยมาจาก
พอดูแล้วมัน
Mugen หมดเลย
ดูแล้วมันสวยจริงลงตัวผมว่าผมว่ามันทำให้คนเนี่ย สนใจที่จะซื้อ เอช อาร์ วี เพิ่มขึ้น นะเพราะว่าด้วยชุดแต่งมันสวยดี
คือ มันดู เขาเรียกอะไร มีแนวทางในการแต่งมากขึ้นดูว่ามันมันลงตัวมากขึ้น
ใช่ใช่ ก็เพิ่มนะเพิ่มเพิ่มความ
เพิ่มมุมมองให้
เพิ่มอ่า
ในการแต่งรถนะครับว่าเฮ้ยรถมันสวยนะบางคนนึกไม่ออกนึกอะไรไม่ออก
สำหรับล้อลายนี้นะครับเป็น รุ่น เอ็ม เอฟ สิบ นะครับแล้วก็ขนาด สิบเจ็ด นิ้วกว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ Offset ห้าสิบสอง นะย้ำเลยนะครับ Offset ห้าสิบสอง ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ เดี๋ยวเผื่อใครสั่งยังได้ไม่ผิด
ฮะ
นะครับ สำคัญเลย Offset เนี่ยนะฮะเอามาดูข้างใน
อ่ายังไม่หมดเท่านั้นภายในก็ยังเป็นเบาะแต่งของ Mugen เหมือนกัน
เฮ้ยมันสั่งเบาะมาเลยเหรอ
เบาะด้วยพรมด้วย
ก็เอาตัวมาหุ้มนะครับเป็นตัวมาหุ้มนะ
นี่หัวหมอนก็เป็น
ไหม
Mugen นะครับพรมก็
อืม
Mugen โอ้คือชุดอันนี้คือ Mugen เต็มเต็ม
ชุดนี้มันอลังการอลังการงานสร้าง
ด้านหลังก็เช่นกัน
หน้าหลังเลยฮะโอ้โห แม่มันน่าจะเป็นตัวท็อปนะพี่กวางนะ หลังคาเป็น glass roof ด้วยนะ
อ่าใช่
โอ้ย ตัวนี้ตัวรองท็อปนะ แต่ก็งดงาม ผมว่าสวยแล้วล่ะ เอาตัวรองท็อปมาแต่งก็โอเค ทั้งหมดนี้ก็ สำหรับ Mugen คันนี้นะผม เอาที่แต่งนะ Mugen Modulo ก็สวย Mugen pure ๆก็สวย
นะฮะ
Civic Type R ก็เป็นโอกาสที่ใครนักซิ่งที่อยากอยากจะเป็นเจ้าของ
ใช่เผื่อท่าน
แล้วได้เล่นรถตัวแท้
เผื่อท่านได้โชคดีได้รับ
เงินถึงโชคดีอ่ะคือได้เร็ว
ได้เร็ว
คำว่าโชคดีนี่คือได้เร็วเพราะว่าคุณได้จองแล้ว อ่ะสำหรับใครที่อยากแบบอยากได้แบบตัวแท้นะสำหรับ
ครับ
Civic Type R
ต้องรีบมาเลยอ่ะต้องรีบจองเพราะว่า
ต้องรีบมาจองคุณจองในเว็บไซต์ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เว็บไซต์ของ Honda
ครับ
โชว์รูม Honda ศรีอยุธยา แล้วก็ในงานนี้นะฮะก็จองได้เป็นเจ้าของได้
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เขารันรันตามคิวจอง
คือคนจองอะเยอะ ตอนนี้คนจองเยอะแต่รถอะน้อยรถมันจะทยอยให้เรื่อยๆ
ใช่
ก็อาจจะให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทยอยไปเรื่อยๆนะครับ ตามโควต้าที่บ้านเราจะได้ เพราะว่ามันคงไม่ประกอบมากนะ
อือฮึ ครับ
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Honda ในบูธวันนี้นะครับ
ครับ
มีหลากหลายเลือกดูได้ตามสไตล์การตกแต่งนะครับ
ครับทั้งหมดนี้ก็คือของบูธ Honda นะครับท่านใดสนใจครับก็รีบมาชมมาจองมาจองรถกันได้นะครับงานมีวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับแม้กระทั่งตัวที่ตัวแต่งตัวธรรมดาหรือตัวอะไรครับมีทั้งเป็น Mugen ที่เอาชุดแต่งเข้ามาทั้งหมดมาจากญี่ปุ่นเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ผสมกับ Modulo ที่เป็นชุดแต่งของทาง Honda เองนะครับมีทั้ง Accord City ซี อาร์ วี Civic Type R นะครับ เอช อาร์ วี นะครับ สำหรับ Civic Type R ก็ท่านใดสนใจรีบเข้ามาจองบอกเลยครับต้องรีบเข้ามาจองนะเพราะว่าโอกาสที่จะได้จองเนี่ยมันจะไม่เร็วขึ้นนะฮะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ